Advise, gas is closing in. Proceed to the safe zone.
นี่
Drop zone marked. Mark some gear. Never mind.
โอ้ยเฮียตก แม่งเอ้ย
Eliminate all targets in the A O.
เวนเอ้ย ขึ้นยากอีก เดี๋ยวขึ้นตึกให้ เซ็งว่ะ ไม่น่ากระตุกล่มจังหวะสุดท้ายเลย แน่ โอ้ โอ้ย ปวดหัวว่ะ เดี๋ยว ฝากที สองรอบละ กระชากล่มแรงไปแม่งก็พุ่งเลยออกไปอีกมันมีกล่องส้มด้วยแหละ เลยคิดว่าต้องเอาให้ได้แหละ คุ้มกว่า
Objective updated. Secure that position.
ขาดอีกห้าพันเดียวพันห้า quest เสร็จก็น่าจะได้เลย เฮ้ย ไม่สิ ไปร้านค้าก่อนเลยดีกว่า เฮ้ยตังนี้ รอบนี้ตังไวเว้ย
Anything you need, go see that vendor.
หนาดมานสองคนเอง
Mark some gear.
Loadout drop headed your way.
Got ammo here. Mark some gear.
เดี๋ยวผมไปเก็บไอ้อันนั้น
Losing ground.
โอเค โอ้มีคนลง ตรงนี้
Got movement.
อยู่บนดาดฟ้าเลย
Got movement.
มันดับเครื่องฮอมาเหรอเมื่อกี้เนี่ยคือแบบบินเงียบมากเลยอะ แล้วอยู่ๆก็มาระเบิดเลย ได้ครับได้ได้ รถอันนี้มันจอดถูกหัวเรางั้นนะ ยังอยู่บนหัวอยู่ไหม ใช่ จะล่ามันเหรอ ได้ครับ
Target marked. Send it.
This is Striker three one, good copy.
ถ้ามันอยู่ดาดฟ้าเดี๋ยวมันโดนระเบิด
Strike inbound. Impact, no joy.
ไม่โดนไม่เป็นไร โอเค
Primary objective accomplished.
ไป ไปไปก็ได้
Recon intel secured.
จะเอาไหม ยิงใครวะ อยู่บนประตู โอเคงั้นไม่เป็นไร โอ้ เดี๋ยวอีก ที่มันยิงจากข้าง
You'll survive, I got you.
ล่างนี่ยิงจากไหนวะ ใช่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  มันยิงมาจากอีกทิศนึงเลย ไม่เห็นมันเลยฮะ อืมเกาะเหลือเยอะไหม ถ้าไม่เยอะเดี๋ยวมาแบ่งกัน โอเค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  อยู่บ้านซ้ายมืออยู่บ้านซ้ายมือตัวหนึ่ง เล็งบ้านซ้ายมืออยู่
Enemy U A V overhead.
เอ่อวิ่งออกไปตรงนู้นละ
Got movement.
วิ่งออกไปตรงบ้าน
Got movement.
ก่อแตกครับ แป๊บนะโอ้ยมาจากข้างหลังโอ้เวรครับ เดี๋ยวไม่เอาละปืนเชี่ยเนี่ยดีดชิบหายไปวอดเลย
Gulag. Survive and you can redeploy.
เอ อมันแรงอ่ะระยะประชิดอ่ะแต่ระยะไกลนี่ไม่ไหวจริงอ่ะ เมื่อยิงเมื่อกี้ยิงโดนเข้ามันสามนัดเกาะแตกเลย แต่ประเด็นคือหลังจากอีนัดที่สี่ไปเนี่ยโหมันดีดไปไหนก็ไม่รู้ละ คุมไม่อยู่แล้วอ่ะ
You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier.
Frag out. Tossing a stun. Getting tapped.
เฮียยิงไม่โดน เฮ้ยโคตรบ้า ยิงโดนคนละนัดนัดต่อไปก็ยิงไม่โดน
Teammate has been cleared for redeployment.
โอเคลงมาเราเจอ airdrop เลย
Making a move.
มีกล่องเดียวมีกล่องเดียว โอ้ยเชิด อืมด้านบนแมปอย่างนี้ไม่น่ามีคนลงด้วยเพราะว่ามันอยู่ไกล ไกลเครื่องบิน หาศูนย์กันโดยด่วนเลย เออเหมือนโดนรูทแล้วว่ะเวรกรรมโดนรูทแล้วจริงๆด้วย อืมเดี๋ยวนะนึกก่อน
Moving.
เออใช่ไปไหม จะเดินหรือว่าจะมอไซค์ ได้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 
Moving.
เดี๋ยวจะลบ mark ออกแม่ง
Never mind.
ดันคีย์ mark ใหม่ อืมหวังว่ามันจะเหลือเกาะให้แถวนี้บ้าง มีอยู่เจ็ดร้อยอ่ะต้องได้เงินอีกนิดนึงหรือไม่ก็ได้เกาะกันก็หน่อยก็ยังดี ฟาร์มสะอาดเอี่ยมเลย ใช่พี่ก็ว่าเห็นแวบๆอยู่ พี่เห็นตรงเนี้ย
Relocating.
เหรอ พี่เห็นเหมือนมันคานอยู่ อ่ามีมีมีอยู่บนดาดฟ้าย่ออยู่
Solid copy.
เห็นตัว เดียว
Solid copy.
พี่ปิงไม่ได้อะเอามาฟ้าออกก่อนได้ไหม
Mark.
มาโดดร่มลงมาละ ตัวเดียวนะเนี่ยตรงนั้นอะ
Target right here.
สองตัวโอเค
Hostile.
เออปล่อยปล่อยมันผ่านไปก็ได้ เพราะพี่ก็ยิงไม่โดนระยะมันไกลไปหน่อย ปล่อยมันเลยปล่อยมันเลย ก็ยังดีสองแม็ก อาร์ พี จี สองลูก โล่งโจ้งเลย
Anything you need, go see that vendor.
ไม่เหลืออะไรเลย จะไปยิงเขาก็ได้นะแต่ว่า จะเปรียบก็คือต้องซ้อนให้ให้ตายอ่ะ
Gas is inbound. Marking new safe zone.
อ่ามันมีฮอมันมีฮอมันมีฮอฮอไปจอดตรงนั้นฮอไปจอดตรงนั้นเออ พี่เห็นฮอบินลงไปจอดนี่ไงแล้วมันเล่นกันอยู่ ยิงใส่กันอยู่ ซ้อนไหมซ้อนไหม เหนือหัวเราเลยตัวหนึ่ง อุ้ยงั้นยิงรถก็ได้วะ สวย รูทของมันรูทของมัน เออ รูทก่อนแล้วนิ่งๆเงียบๆไว้ ไปซื้อของได้อะแต่ว่ามันนอกวงละ ซื้อของนี่ ก็ได้
Anything you need, go see that vendor.
Vendor marked.
ถ้าไปข้างบนพวกมันยิงกันเสร็จไปแล้วมันไม่ยิงกันแหละหรือไม่ก็เก็บเสียงกันหมดเลย เคี้ยกำลังจะซ้อนแม่งอยู่ๆแม่งรถมาเฉยเลย อ่าหนึ่งคนฝั่งนู้น
Got movement. Disregard that.
อยู่บนรถอยู่บนรถอยู่บนรถเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ยิงเอาพี่จี
Enemy vehicle.
มันหลบในบ้านไปละ ได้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  อาร์ พี จี แบ่งได้ลูกหนึ่งครับเดี๋ยว อ่าซื้อเสร็จแล้วก็ ค่อยมาแบ่ง
Going this way.
โอเคเดี๋ยวเข้าไปดู โอ้เงินเพียบเลยจ้า ตรงไหน
There, I'm going.
ยิงได้ยิงอีกอะ มันจอด แล้วมันก็ลงไปละ อ่า พี่ว่าพี่จะซื้อเป็นกระสุนไปเลยอะ เออเพราะว่ามันขาดอีกเจ็ดร้อยเองอะ ก็ยังขาดอีกประมาณหกร้อย อู้ย shit ยิงมาจาก เอ็น อี เอ็น อี
Team, finish the job.
ใช่ Fuck โอเคโอเค ยิงกับอีกตี้ยิงอยู่
Got gas inbound. Safe zone relocated.
ไปอยู่ไหนวะ ได้ยินเสียงมันกระแทกประตูเหมือนกันนะ Shit โอ้ย เข้าเมนูดีวะ ที่เดิมที่เดิมที่เดิม โอ้ย โดนสแกนเจอ ไม่ โดนฝั่งมันสแกนเจอ
Gas is inbound.
แสดงว่ามันอยู่แถวนี้แหละ อ่า เจอละ อยู่อีกบ้าน
Got movement.
ไม่ไม่ไม่เข้าเข้าหน้าบ้านมาก่อนแล้วก็เก็บของแล้วก็เข้ามาหลบกันในบ้านก่อนก็ได้ ขึ้นมาชั้นบนครับผมมีอาวุธให้อ๋อ
It's all up to you now. Go for the win.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อู้โคตรฟุกอะ ขอให้มึงมีตังค์เยอะจะซื้อเกิดอีก ฟ้าไม่มีตังค์ เก็บไปแล้วครับเก็บไปแล้ว อืมมันต้องออกมา โอ้ยอย่าตอดเขาร้อง เอออย่าเพิ่งตอดกูกูใส่จะยิงตั้งหลายตัว สัตว์ โอ้ย คิดว่าฝ่าหมอกไปชุบทันไหม เออว่ะไม่รู้ว่ะเป็นไปได้อยู่อะ เพราะพี่มีหน้ากากไง โอเคทัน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  โอ้ my god ทันเว้ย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  อู้ ไม่รู้ <laughs> no idea ตอนนี้ โหลดเอาก็ได้โหลดเอาก็ได้อุ้ยใครยิงกูอีกวะเนี่ยไอ้เหี้ย ในบ้านหลังนี้มีหนึ่ง
Moving.
อย่างต่ำหนึ่ง อย่าง อย่างต่ำๆเลยหนึ่ง เวรกรรม บอกตามตรงจังหวะนี้ไม่รู้จะทำไงกับชีวิตดีเหมือนกัน ขอคานไปเรื่อยติดอันดับ top สิบก็ยังดี
Only twenty-five left. Keep up the good work.
อุ้ยขวามือกูมีหนึ่งนี่หว่า ขวามือผมมีหนึ่ง อยู่ด้านล่าง
Got movement.
โอเคมันขึ้นมาละมันขึ้นมาละ
Got movement.
Got gas inbound. Safe zone relocated. You're the last one on your team. Finish the job.
เออ top สิบละ top สิบละ เออมันจะลำบากลำบากหน่อย โห loadout สามอันบ้าไปแล้ว
Gas is inbound.
เออพี่พี่ว่าจะเล่นล่างเหมือนกัน พี่ว่าจะอยู่เนี่ย ไม่น่ามีอ่ะ กูย่อหรือกูยืนอยู่วะโอ้ยงง เออไม่กล้าไปตรงนั้นเลย บ้านนี้เหรอ
Only ten are left.
สิบคนห้า ตี้แม่งมีกันสาม
Got gas inbound.
คนสองคนนั้นเลย
Safe zone relocated.
กูโซโล่ ยังไม่กล้าเข้าบ้านว่ะเดี๋ยวขออีกสิบวิแล้วกัน นี่ไง ดีไม่รีบวิ่ง แต่ที่ต่ำกว่าว่ะเสียเปรียบ
You've got gas moving in.
แน่ๆห้าตี้เก้าคน สี่ตี้แปดคนละ ก็สามตี้เจ็ดคน มีแต่ตี้ใหญ่ๆทั้งนั้นไม่มีตี้โซโล่เลย
Close it. Get to the new safe zone.
ไม่เหลือวงละ
This is your last chance. Finish the job.
โอ้ยเชี่ย ไม่ตายเหรอวะ นิดเดียวเองอะ เห็นละเห็นละ เหลือคนเดียวอยู่ไหนวะ Yes วู้ วู้ เจอระเบิดหลอกกูเป็นไงล่ะ ระเบิดดีคอยโยนไปปั๊บแม่งออกกันมาเต็มเลย เย้ ยังเฟี้ยว แม่อีหลอบจะวินก็วินง่ายเหลือเกินนะ ขอรู้สึกใช้พลังงานไปเยอะมากหิวข้าว